ครับ
ไฟเริ่มออกหัวแล้ว
โอ้อันนี้กำลังยำลาบแล้วครับนี่
เจ้ากำลังยำ
วันนี้อย่ามากินโลแต่ว่าครับวันนี้
มาแล้วครับ
โอ้
ตอนแรก
เอาห่อถ้วยห่อจ้อนะ
ขอโทษหมอจอเราด้วย
สวัสดีครับลุงพูน channel เซาะกินเซาะแอวแถวแถววันนี้เราจะไปกันที่ไหนสายฮะแปลงหน้าบูด
ก็
สายฮาทำหน้าบูดครับ
ก็เบิ้ลว่าอย่ามาเปิดเตอร์เดี๋ยวไปเปิดร้านลาบเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เรามีไกด์นำเที่ยวครับผม
ไกด์สั่งตรงมาจากไหนก็
ใช่ไหม สั่งตรงมาจากฝรั่งเศส วันนี้เราจะฮื้อไกด์เราพาเที่ยว
พาเที่ยวพากินพาแอวแล้วก็จ่ายทุกอย่างให้ตัว
อ่า สวัสดีพี่สาวของสายฮาด้วยครับผม
อ่า เออสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า วันนี้ก็เลยได้ออกออกมาแอวเนาะอ๋อเพราะว่ามีคนจ่ายฮื้อค่ะกูเตือนี่
ครับ ขับมอเตอร์ไซค์ล่อน
ลุงพูนปลาเอวก็ปลาเนาะ
ครับ
เพราะว่าปลามันได้จ่ายแล้วค่ะ <laughs> กินอย่างเด็ดกินได้
ลุงพูนผมมีสตางค์ครับ
ตอนนี้ลุงพูนจะไปไหนก็
ไปเดี๋ยวจะไปร้านลาบครับ ร้านลาบที่แม่แตง
อ๋อขายแค่กินเนี่ยลาบเนี่ย
สายฮา
เออ
เปล่าครับพี่สาวของสายฮาอยากกิน
เต้ว่ะ
เออ
เต้
แต่นะกะ
<laughs> ร้านลาบเลยเนาะโอเค
มันบอกว่าห่างลาบมาเมินเป็นกี่ปีแล้วครับพี่
ปีนั่นปีปลายเนี่ย
เออห่างลาบมาประมาณปีไป
เอาเอาลาบที่แบบเลือดสดๆเลยเนาะ
เอาเอาเลือดเอาเลือดใส่ห้าใส่เอา
แล้วถ้า <laughs> ใส่มันตันได้หรอกเลือดใส่ห้ามันต้องเลือดลงบูน
อ๋อ
เอาอันกันเอาเลือดเอาเลือดส่วนไหนอ่ะของพูดอ่ะ
<laughs> ต่ำงอนน้ำเนี่ย
เอาอันเลยเนาะ ป้าป้าทางกันครับ
ค่ะ
อืมเป็นไงฮะได้กินลาบแล้วครับ ร้านปิดครับผมวันนี้
ก็น้องบุญต้องหมี นั่นก็
บุญปากค่ะ
บุญปากครับ
บุญป่าแกเหรอ
บุญแข่งปลามาบุญขาปลาสอด
อ๋อ ว่ะแปลไทยค่ะแปลไทยค่ะลุงน
แปลแปลไม่ได้แปลมาจ้าง
ขาขาพามา บุญมันไม่ถึง
บุญแข่งปลาไปแปลว่าบุญเท้า
พา
บุญขา
อ่าบุญเท้าบุญขา
คือพาเที่ยวอ่า บุญแข่งพาไปบุญบุญ
เริ่ม เริ่มจะสาระเยอะแล้ว
อ่า
เศร้าหาร้านลาบครับตอนเนี้ย
เออหาร้านลาบเนาะ
ตอนนี้หาร้านลาบ
พอดีวันนี้เป็นแบบนี้ค่ะอากาศ
อากาศปิดครับผม
อากาศปิด
ฟ้ากับมิด
อ่า
ฝนกระตก
แล้วแล้วทริปทริปมอไซค์ก็มาได้ออกเนาะ
ไม่ออก
อ่าเพราะว่าอากาศปิดหนึ่งละแล้วสอง
พรบหมดครับ <laughs> ไปได้ได สายห้าแบบแจ้งเตือนเลยอะอยู่บ้านเนี่ยไดเนี่ย
ตอนแรกก็นึกว่าต่อแล้วก็คิดว่าต่อแล้วไง
นึกว่าต่อแล้ว
อืมพอดีลุงพูนว่าอ่าอ่าลุงพูนจะทำคลิปละเดี๋ยวเขาออกไปเอาเอกสารอยู่ไหน หาเอกสารทั้งวันเลยแต่ว่า
<laughs> กระเป๋าข้างก็ซื้อมาแล้วครับแล้วก็เหลือไปติด
อืม
ชิวด้านหน้าครับชิวกันลมด้านหน้าแล้วก็ติดแท็ก
อืม ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือพรบ
พรบเขา
เดี๋ยววันพุธก็ออกไปเนาะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เพราะวันนี้อากาศมันปิดออกมาได้แต่ตอนนี้ลุงพูน
ครับ
หา
หาร้านลาบครับมอง
ไฟเริ่มโมหัวแล้ว
<laughs> หิวข้าว
อืม
โมโหหิว
เดี๋ยวกองข้าวน้อยข้าวผัวค่ะ
<laughs> หรือเจ๊กองข้าวน้อยข้าวแม่แล้วเนาะ
อ่า
ก็เดี๋ยวไปกินร้านลาบตรง
ค่ะ
เลยขนส่งมาหน่อย
เจ้าเนี่ยใกล้ถึงขนส่งแม่แตงละ
ร้านลาบตรงนั้น มันมีร้านลาบอยู่ร้านหนึ่งซึ่งผมก็ไม่เคยเข้านะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หิวแล้ว
ต้องลองไปดูครับ
หิวแล้วกินเลยร้านไหนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปกินที่เจียงดาวเหรอ
อืมไกลเกิน
ไก่เกิน
เฮ้ย
แต่ละคนนี่หิวกันนะแล้วครับ
พม่าบุกลำเดียวเนี่ย
เออ มีคนแค่กินลาบไงก็เลยหาร้านลาบเนี่ย
มัน เออ ต้องหาร้านลาบให้เจอครับ
ต้องสงสารพยาธิของปีของกะเขาก็
<laughs> มีเหรอลุงพูน
จะจะพาไปดอยสะเก็ดกับไก่ได้ไก่ว่าเนาะ
ลุงพูนมามีหมู่บ้านคนแล้วเนอะ
นี่มันมีร้านลาบอยู่ตรงนี้
มีร้านลาบอยู่ร้านหนึ่ง
มีร้านลาบ
ซ้ายมือ
มีหรือเปล่า
นี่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 เปิดหรือเปล่า
ร้านข้างกันมาอ๋อลาบต้นขาม
ลาบต้นขาม
อืม
ร้านหรู
เปิดค่ะเปิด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 
จอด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 
จอดจอดจอด
พอน
มันเปิด
อ๋อ
มันเปิดกี่โมง
เวเวเวลาเรามาแบบนี้นะเพราะเรามี
ครับ
เปิดแปดโมง
คนโตยมาเนาะเราก็เลยต้องเข้าร้านแบบนี้
อ่า เข้าร้านดีๆหน่อย
เปิดโมง ปิดสองปิดอะไรเนี่ย อ่ะเมนูมานี่
เอาอย่างจะกินยัง
มาเมนูก็อลังการแล้วอ่ะเนี่ย โอ
มามากับเจ๊มุ้ยต้องต้องกินดีๆหน่อยเนาะ
้
เออน้ำพริกเนาะ
<laughs> น้ำพริกน้ำพริกปลาร้าครับ
น้ำพริกปลาร้า
มีเมนู
โอ้
ผักลวก
แล้ว
น่ากินเนอะเมนู
อันที่นี่นี่ไหนเนี่ยร้านลาบต้นขามเนาะ
ลาบต้นขามทางทางเข้า
ครับ
ปังช้างแม่แตงนั่นก่อนลุงพูนว่าอะไร
ครับใช่แล้วทางเข้าปางช้างแม่แตงครับ
เลือดก่อน
จะกินลูกเหรอ่ะแล้วแต่ครับ
โอ้ยสดขอทุกหน่อยละ
ถ้าอยากกินก็กิน
จะเอาแหนมซี่โครงทอดหรือว่าไอ้มีไหนไก่
โอ้ไปจะกินลาบกัน
ก็หูอยู่เอามากราบไง
เฮ้ยรู้เลยเป็นเลือดหมูมาเอาเถอะ
อ๋อเลือดเป็นเลือดหมูกะ
เออถ้าเป็นเลือดเดียวถ้าเป็นเลือดปูนนี่ก็ว่านี่แหละ อันนี้พี่รอดูอยู่
<laughs>
เดี๋ยวถ้าไปหลายๆที่บืดอาจมีเลือดปุลุงพูนกัน
อ๋อครับนึ่งข้าวหน่อยเหรอ
เขาเขามาบุกครัวเขาเนี่ย
เออครัวครัวหรูขนาดเลยครับ ครัวยังหรูเลย
นี่ลุงพูน
โอ้ก็นึ่งข้าว โอ้
ข้าวกำลังขึ้นเลยสวัสดีค่ะแม่
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เป็นแม่ครัวที่นี่นะครับ
แม่เป็นแม่ครัว ร้านนี้เลยเนาะ เราเปิด
เปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงแลง
เปิด เปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงแลงค่ะโอ้ทางที่ถนนใหญ่เลยนะ
อ๋อแปดโมงเช้าถึงหกโมงแลง ครับ ที่นี่ที่ไหนครับสายฮา
แม่แตงค่ะ
ครับ
แม่แตงโอ้วิวสวยเลย
ที่นี่แม่แตง
สุดยอดมาก็เจอร้านเลยค่ะ
อืม
ชื่อร้านว่า
ทางโค้งพอดีเนาะ
ลาบต้นขาม
ละต้นต้นขาม
ร้านลาบต้นขามครับผม
งามเลยนะ วิวร้านงามเลยแต่ตอนนี้เราขอแม่มันมาบุครัวเนาะ
นึ่งข้าว เอ่อขออนุญาตบุกครัวมามาวุ่นวายเพื่อนครับ
<laughs> มาดู
ข้างล่างนี่จะเป็นครัวครัวเมือง
อ๋อมีข้างล่างนะ
อ๋อ ข้างล่างเนี่ยนะครับ
อ๋อครัวเมือง
ครัวเมือง แม่ทำอาหารหลากหลายเมนูนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหาร อาหารเหนือเนาะครับ
กับข้าวเหนือ
ก็เริ่มต้นเราเราเกิดจากกับข้าวเหนือเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อครับ
ค่ะ
ต่อมาก็ประยุกต์มาหลายๆอย่างไอ้กะเพราะ
เจ้า
ครับ
ว่าถ้ามันตันยุคตามสมัยอ่ะ
ครับ
เจ้า
คนกินลาบกินอย่างก็จะมีอ่าส่วนมากจะเป็นคนรุ่นเก่า
เจ้า
อ๋อครับ
แล้วก็
แสดงว่าผมเป็นคนรุ่นเก่า
ถ่ายทอดเออเออไม่ใช่ถ่ายทอด
<laughs>
มาคนที่กินลาบไปเดียวคือเปิ้นเคยอยู่กับครอบครัวที่ว่าเป็นเมืองมาก่อนเนาะ
อ๋อเมือง
อ๋อครับ
เนี่ยเมืองเมืองเนี่ยเขาก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ว่าลาบอาหารพื้นเมืองเนี่ยมันแหมน้อยมันจะสูญหายไปละ
ครับผม
เจ้า
มี มีเมนูอื่นที่เป็น เป็นแบบ
มีมีเยอะแยะในเมนู
เหนือเหนืออะไรครับ
เยอะแยะอ่า
ตะกี้ไง
เยอะแยะเลยครับ
เหนือเหนือ กระดานที่แนะนำมีหน้านี่ก็มีหน้าเอ่อที่กรุงเนาะที่ขึ้นชื่อ
อ๋อโอ้มีจิกุ้งขาย
โอ้มีจิกโอ้มีอาหารพื้นเมืองด้วย
ที่กรุง
มีอาหารเหนือแบบ
อาหารท้องถิ่นเนาะบนท้องอาหารท้อง
ท้องถิ่น
ครับ
ถิ่น
หน้านี่ที่กรุงก็ท้องอ่ะอย่างอ่ะลูกทุ่งเสียงทอง
อ๋อ ลูกทุ่งเสียงทอง
<laughs> เออแต่กี้มีในเมนูนะมีกบมีอึ่งมีโอ้มีหลายสัตว์มีสัปดาห์เป็นอาหารเมืองเลยนะ
เออมีหลายอย่างนะครับคือ
อาหาร
มีอาหารตามฤดูกาลเนาะครับ
เอ่ออาหารขึ้นชื่อที่นี่ก็
ครับ
ช่วงอ่าจะเป็นปลาคัง
อ๋อ ปลาคังเนาะ
ปลาคังธรรมชาติปลาคังน้ำปิง
ครับ ปลาคังน้ำปิง
ปลาคังหางแดงอ่ะ
อ๋อ
หางแดง
แต่มัน
ส่วนมากส่วนมากจะเป็นปลาคังดำที่ว่าอยู่ในแมคโครหรือว่าอยู่ในที่มันอยู่ในกระชังมันจะเป็นดำ
ค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้เป็นธรรมชาติเลยเนาะครับ
เนื้อมันจะบัดแน่น ธรรมชาติแท้ๆเลย
อืม
มันมีคนหามา
เข้าท่าเนาะครับ
หามาส่งให้ประจำเลยจ้ะ
อ๋อมีคนมาส่ง
ครับ มาส่งเนาะ
บัดแจ้งว่าของนี่เจ๊แข็งเนาะอันนี้คือสดๆเลย
ไม่ใช่
อันนี้คือสดๆ เปิ้นไปหามาเนาะ หามาแล้วก็เอามาส่งให้นะครับ
อ่า เจ้า
อืม ครับ
ข้าวกำลังขึ้น ตองก็ฮ้อนละ
รู้จักไหมครับ ข้าวขึ้นคือข้าว
ข้าวนี่
อือฮะ
อ่า
ควันได้ตีแล้ว
อ่าฟันได้อุ่นแล้ว
ความร้อนสุกแล้วสุก
อืม
หอมขนาดครับ
ตอนนี้ก็หิวขนาดเลยนะ
<laughs> หิวขนาดแล้วครับ
ฮ้อนเอออยากอยากขนาดละ
ขอลงไปลงไปดูครัวเป็นหลุมหน่อยขออนุญาตแม่
ได้เลยได้เลยเชิญเลยค่ะ
ลุงพูนไปเลยเนาะ
นะครับ
เชิญเลยเชิญเลย
เดี๋ยวขอจะได้ถ้ามันไปส่งจะกินก่อนลุงพูน <laughs> ลุงพูนดูกันเลย
อ่าถูกต้อง ลงไปครับ เออโอ้หอมนี่ขนาดครับ หอมแลบ <laughs> โอ้สวัสดีครับแม่
เจ้า
โอ้อันนี้กำลังยำลาบกันครับนี่
เจ้ากำลังยำอยู่เดี๋ยวนี้
หอมนี่ขนาดครับ โอ้หอมดู โอ้มันมีเอ่อฟักเพกาเนาะหรือว่าฟักเมล็ดไม้ครับเนาะ
เหมือนไม่เจ้า เจ้า
อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ผักชีต้นหอมผักไทย
อ๋อผัก อ๋อผักชีต้นหอมผักไผ่
เจ้า
มีผักข้าวตองมีผักแปมครับผม
อันนี้ผักแพมอันนี้ผักขะตอง
ตะกี้ปี่เป็นสั่งลาบอย่างหูครับลาบหมู
ลาบหมูซุปข้าวแห้ง
อ๋อ
ลาบควายเผ็ดเผ็ด
ลาบหมูนะครับ
เจ้า
เผ็ดเผ็ด
เจ้า อันนี้ลาบหมูโก้
อ๋อมีคั่วด้วยเนาะของพระจัดเดียไปคั่วหมด
อันนี้ลาบดิบจ้ะลาบหมูในอาลาบควาย
<laughs> ครับ อ๋อลาบควายเนาะครับ
อ่า
<laughs> มาวุ่นวายก็เปิดละ บรรยากาศดีขนาดเลยครับที่นี่ห้องครัวแบบทำอาหารตรงนี้ก็มองลงไปข้างล่างก็เป็นเป็นป่าแล้วครับเนี่ยต้นไม้ใหญ่เต็มเลยดู บรรยากาศดีครับ โอ้มาละมาละมาละดู อืมนี่นะครับลาบ ลาบสุดยอดเลย ผักไผ่ผัก โอ้อันนี้ลาบคั่วครับ
ลาบหมูโค้
ลาบหมูคั่ว สองจานละป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีกว่าครับ <laughs> ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวไปรอกินนะครับ
เจ้าเจ้า
<laughs> โอ้ตอนนี้ก็จัดแล้วครับน้ำพริก
พี่อ่องครับ
อันนี้น้ำพริกอ่องเนาะครับ
ครับ
อ๋ออันนี้ปีเป็นสั่งก็ครับนี่
ครับ
อ๋อครับ <laughs> โอ้โหรู้เป็นจัดจานนะ
เจ้าไป อันเจ้า
โอ้ วันนี้อย่ามากินโลแต่ว่าครับวันนี้
บอกเราจะทำอย่างนี้ให้ลูกค้าทุกคนเลยเจ้า
<laughs> อ๋อทำแบบนี้ให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับดู ครับ จัดแต่งจานได้สวยงามเลยครับนี่ มาลุงลังเพื่อนเพื่อกำบะแขวงบะเขือบะถูกบะเถือแล้วครับ <laughs> อ๋อมันใส่แคบหมูเข้าตัวนะครับ
เจ้าใส่แคบหมูเจ้า
มีแคบหมูมี
มีหน่อ
ฟักทองมีโอ้ปะโถมีหน่อด้วยครับ
แค่นี้จะมีหน่อด้วย
<laughs> นั่นนี่มีหน่อนะครับ โอ้อันนี้อย่างนี้ครับ
น้ำกบครับ
โอ้มีเมนูกบแล้วครับ
กบทอดเอาไว้ทอด
อ๋อเอาไว้ทอดนะครับ
นี่
อันนี้เปิดมาส่งแล้วเป็นกบนาเนาะครับแม่เนาะ
อ้วน
โอ้ อ้วนแต่อ้วนว่ะ
อันนี้เราชำแหละไว้เวลาเปิ้นสั่งมันจะได้ เร็วไง
<laughs> ครับมันจะได้เวนะครับ
ได้ไว
น้ำพริกอ่องเขาก็เรียบร้อยครับ รอเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟปุ่น
เดี๋ยวไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปแล้ว
<laughs> จะเอาไปแล้ว โอ้อันนี้
น่ากินขนาดเลยเนาะ
แหนมซี่โครงค่ะ
อ๋อแหนมซี่โครงนะครับเนี่ยเป็นทอดสดๆเลยนี่
ถ้าอาหารเขาจะทำจานต่อจาน
ครับทำจานต่อจานเลยนะครับ
ถ้าลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งถึงต้องทำ
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวผมไปรอนั่งกินด้วยครับแม่
ครับครับเอาเลยเชิญเลยเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ ไป เป็นในห้องใส่ฮะ
นี่ลุงลุง
ครับ มีที่ล้างมือ
นำเสนอที่ล้างมือเลยค่ะโอ้นี่
อ่า
แบบจัดจัดร้านเลยนะคะ
วันนี้วันนี้อย่ามากินหรูได้ป่ะ
จัดร้านเลยนะคะรู้มีอาหารแนะนำเลยแกงตูนใส่ปลาแกงแคแกงหนอแกงฮังเลแกงลาบปลา
แกง ต้มปลาคัง
แต่แม่เปิ้ลแนะนำเลยต้มปลาคังปลาคังสดๆค่ะร้านนี้แต่
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนดูก็บอกว่าทำไมไม่สั่งกิน
พอดีตอนมาเนี่ยเราสั่งคืออยากกินลาบไงก็เลยสั่งลาบสั่งไอ้อย่างที่เราสั่งไปเลยไปเลยอ่ะแต่พอมาถามแม่แม่บอกว่าอ๋อรอรอบหน้านะเพราะมันติดบ้านลุงพูนอยู่แล้วเพราะลุงพูนกวาบ
อ่า สั่งลาบ อ่าใช่ อยู่ใกล้ๆเอง
กวาบแม่แตงกับแม่ริมไว้อยู่แล้วเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็มาใหม่แต่ว่านำเสนอนี่เลย
ครับ ไปล้างมือก่อนครับใส่ฮะ
เนี่ยล้างแล้วนี่ล้างแล้วเสร็จแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อล้างแล้ว
ไอ้
นั่งชิงช้านั่งชิงช้าครับ
นี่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  นี่พอกินเซตอ่ะแม่มันบอกว่าเอานี่คือลุงพูนฟรีว่ะ
เอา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 ห้อยคอ เอาห้อยคอเลย ห้อยคอ เออนั่นนะ
อดมาแล้วปลากินแล้วกับข้าว
เอาห้อยเอาห้อยเอา
เออกับข้าว
เอาห้อยไป
กับข้าวมาแล้วปลาไปกินกับข้าวดีกว่า
เอามาลุงร้านลุงร้านเปิดครับผม มาแล้วโอ้โหนี่ ไปเลยครับเนี่ย <laughs> โอ้โหฝนตกครับ โอ้โหบรรยากาศฝนตกกินลาบตอนฝนตกครับผม
สุดยอดอร่อย
มาแล้วครับโอ้
ตอนแรกไงพี่สาวบอกว่าสั่งน้อยเดียวก่อนดีกว่าพอละ
อ่า <laughs> เอาไปเอามา
แต่เป็นอย่างนอก
ปิ่นประมาณลาบเนาะ
แต่เป็นอย่างนอกไกลบนใจ
อ่า
โอ้โหรสชาติเหนือแต่เลยลุงมุ้น
<laughs> รสชาติเมืองแต่เลยเนาะ
เมืองแต่เลย
สุดยอดเลย
มีอย่างว่าเนี่ย
อันนี้คั่วอันนี้ดิบ
ของของเพื่อนเดียไปคั่วหมดนะ
แต่ แต่รู้สึกว่า
อืมนี่ลาบหมู
อ๋อลาบหมูเนาะ
หมูเป็นโรคตอนนี้ต้องรักษาสุขภาพตัวเก่าเลยอัน
แต่
อ๋อ
นี้ควาย
อันนี้ลาบควายนะครับเป็นในห้องลาบควาย
สุดยอด
เดี๋ยวลุงมุ้น
ครับ
เปิ้ลกำลังปรับตัวเนาะ
ถ้า ถ้าคนคนที่แบบกินเพชรอะต้องสั่งว่าแบบเพชรอันนี้พอดีพี่กินเพชรเนาะแบบ
อ๋อ
ออกหูเลยอะ
เอาหูเลย
เปิ้ลลูกตีอื่นมาเนาะต่างบ้านต่างเมืองมาเปิ้ลปรับตัวอยู่เปิ้ลกินข้าวนึ่งมาได้ค่ะพอแล้ว
ครับ อ๋อกิน
เปิ้ลกินข้าวสวย
ข้าวสวยเนาะ
มันได้ยังไม่อย่างข้าวสวยนี่
เจ้าแต่จะได้เพราะว่าเปิ้ลจัดลาบดีไป
ใช่ไม่ได้อย่างข้าวสวยนี่มันได้ยังมันจะได้หยอกไว้ๆแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกินทำร้านนี้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มา
วางแผนไว้ละ
วันนี้กินอย่างหรูเลยครับวันนี้
ฮารุฮาราเหรอ
โอ้ยลุงมุ้น มาละ เดี๋ยวตอนนี้กินเนาะจะหมดแล้ว
อืม
อร่อย อืม ลุงมุนกินแล้ว
ขอเข้าหน่อยครับ
นี่อร่อย
ลุงมุนเอาออกหมดเอาฮ้อนขนาดนั้น
สุดยอด
ฮ้อนขนาดกับปึกกะหันนึ่งมาแต่กี้เนี่ย
มาละ ลุงพูน
โอ้โหฮ้อน
นี่ ไอ้ยังมันอ่ะ
สบายนะ
สบายนาง
อ๋อจดก่อนแล้วเด้อ
สบายสายฮะ
จดอ่ะผมเคยกินนะแต่อันนี้มันขาวน่ากินขนาดเลยวะเหรอ
อืม อืม
อืม
วันนี้แต่งหน้าแต่งตาแล้วกะ
เอาที่งามแล้วค่ะ
<laughs> ไปเอาเครื่องสำอางที่ไหนมา
นะเนี่ยค่ะ
<laughs> ใครบังคับให้แต่ง
หืมฮะนี่ค่ะ
<laughs> แต่งแล้วแล้วรู้สึกเป็นจะได้ห้อง
สวยงามค่ะ
อืมงามกะ
งามงามเขามั่นใจว่าเขางามเขาเลยงาม
<laughs> ลุยแหลบครับ
อืม
อืม
อร่อยแล้วเนาะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ได้อวยเนอะ ไม่ได้อวยแต่แต่น่ะ
เอออันนี้ถ้าบอกว่าถ้าแบบลำคือบอกว่าลำนะคนนี้
อ๋อ
มันจะเหมือนเจ้าบ้านเขานะ
อืมเหมาะ
อืมเหมาะเลยนะ
นี่
ผม
ลุง
เอา
ครับแปม
เนาะ
ลุงบนผักกับ ยำตันได้กิน
อย่าง
ฮะ
อ๋อ
อันนี้มันกินมันบอกอู้เลย
อืม <laughs> ไม่ออก
อันนี้แหนม วันนี้เรากินข้าวโพดเนาะใช้มือเนอะสมัยนั้นนะคะ ขอใช้มือ
เมื่อไหร่มาเขาไม่เห็นกินกินนะเมื่อไหร่ละ
อืม
อืม กินด้วยบรรยากาศฝนตกค่ะ
น้ำพริกอ่องมันก็จะมีผักกับเมื่อเนาะ อืม
แต่ ผักเยอะเนาะลุงบุญเนาะแนะนำว่ามีอย่างห้องอ่ะ
มีหนอด้วยใช่
มีหนึ่งนะคะ ฟักทองเนาะ
อ่า
มีมะเขือมะเขือลวกมะเขือต้มนะแตงกวาสด
อืม อ่า
อ่ะกินก่อน <laughs> อันนี้อะไรลุงวะ
<laughs> มะเขือพวง
มะเขือพวง
หรือว่าบักแว้ง
กระเจี๊ยบเขียว
มะเขือหมื่น
กระเจี๊ยบเขียว หน่อต้มหน่อ
หน่อต้ม
หน่อไม้หน่อไม้
ไล่หน่อไล่ต้ม
หน่อไร่ต้ม
ผักสลัด
ทำไมทำไมหน่อต้องไล่ด้วยล่ะคะ
แล้วก็ แคบหมู แล้วก็อันนี้ลูกคนเมืองบ้านห้องมันน้ำอ่ะ
น้ำเต้า
อ๋อน้ำเต้าภาษาไทยห้องน้ำเต้าค่ะ
เอาพักเอาพักแต่กินแค่หมูครับ
<laughs> อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอยู่เนาะ
อร่อยวันนี้มือจนกันได้นะคะ
บอกว่าอู้เหนื่อยกินละ
หน่อยผสมเนาะ
หลับ
อืม เดี๋ยวก่อนลุงบุญ
อ่ะ
อร่อยก่อน มันมีสั่งพิเศษมาให้ลุงบุญโดยเฉพาะเลย
อ่ะ
เราอะไรอย่างอ๋อ
โอ้
กับข้าวพิเศษสำหรับคนพิเศษดีกว่า
โอ้
สำรับพิเศษลุงบุญ สำรับพิเศษลุงบุญค่ะอื
<laughs> อ ม
ม
อันนี้เลยเนาะ
อืมไม่เหรอ
ลุงบุญต้องกินแบบนี้
อันนี้อย่างนี้
เมียฮัก
นะ
ฟังก่อน
เป็นไงบ้าง
นี่ก็พริกจางพริกเนาะ
<laughs>
พี่หมูอ้วนน่ะไปกินนะ
ครับเอาเลยครับเอาเลย
หนูอู้หรอวะ ตอนนี้ จงได้จงเอา
จงได้จงเอาเนาะ
มาป้อกินมาหูเลยนี่นะ
เอาเลยครับเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
ถึงเวลา ถึงเวลาแข่งกินแล้ว
กินใจคนเดียวครับกินเต็มที่เลยครับ
อืม
อันนี้พริกหอมใช่ไหม
อืม เครื่องปรุงขนาดเลย อร่อยอร่อย
สั่งเพชรนี่ได้ได้ใจด้วยขนาดเนาะ
อืม
อืม
ถ้าคนที่มักเผ็ดก็บอกเขาเพื่อนนะครับว่า มาชอบเผ็ด
กินลาบนี่พี่ชอบกินเผ็ดๆลาบขมไหมนะถ้าแบบเผ็ดมันแบบถึงใจ
เนี่ยลำก่อนลงรถ มันลำนะมันลำสักหน่อยมาแล้ว
หมูนะ
เล่นนะ
หมูนะห่อห่อถ้วยห่อจ้อนนะ
เนี่ย ขอโทษว่าจอเราเด้อ มาเรือแล้ว
อันนี้ลาบอันนี้ก็ลาบ
หูก็ว่ากินอย่างกันเนี่ยหูก็
ฮะ กินอย่างกัน
หูก็ เออหาดีๆว่าหูก็ว่าเขากินอย่างกัน หมูมันก็
แรงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวสักกรรมแถมซิมันดีผ่านไปนะ เดี๋ยวเจ้าของว่าอ่ะมาต้องล้างก็ได้ที่จิมได้ล้างเลย
กินได้กินมาครับที่เหลือนี่คือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
นอ
พอนอนเดี๋ยวเขาก็ไปกินบ้านไง
ครับนอนี่
แต่กับกับตะกี้หาแซมมอนก็ที่แนะนำตะกี้
หายจะหมดแล้วครับ
น่ะน่ะอ่ะไปทางไหนหมู ไปทางไหนหมู อร่อย
ไปไหนห้องนะ เปิดจัดมาจัดดีจัดงามมองเปิดแล้วหมด
พี่ก็จ้ารอจ้าลงโต๊ะหมดเลย
จัดลงน้องเนาะเรียบเรียงน้องหมดแล้วเนาะ
หมูสักหน่อยยังเหลืออยู่แต่
ครับ
แน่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 กิน
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ยังหมดเอาไป อันนี้หน่อย
มาไว้ก็อันนี้แต่อันนี้ขอใบแล้วเนี่ย
อันนี้คือหูเลยนะครับว่าคนที่มันอยู่เมืองนอกเนาะแล้วกลับมานี่นะ
เดี๋ยว
เปิดการ
กัน มันเป็นกระจะอี้เนาะ
ก็ยำก็ยำไปยับวัวป่ะเนี่ยก็ตัดขาวัวเนี่ยลาบกัน
เปิ้นมีเปิ้นมีจีนนะจีนจันดีถึงซ้ำมาเปิ้นขายกันน่ะ
ครับ
เออ
แต่ว่ามันมันมีเลือดมันมีอย่างแล้วก็
บ่มี
ถ้าเฮาถ้าเฮาจะย่าลาบเนี่ยเฮาต้องสั่งเลือดเปิ้นฮือสั่งกำห้าลิตรค่ะ
บ่ครับ
เฮาพูดอย่ามาอย่างเอาละห้าลิตร
ออกมาอาบตัวก็ได้ลูก
อ๋อ
กินตัวอาบตัวยำจะได้ซึมเข้าผิวหนังไง
เออกินตัวอาบด้วยเนาะ อ๋อ จะเตียวห้องนี้
แต่เตียวห้องนี้อันนั้นเตียวไปหลายรอบละ
โอ้ยบรรยากาศฝนตกซิซิ
งามมาลุงพูน
ครับงามครับนี่ร้านลาบต้นขามครับแต่อยากลองใครชอบชีวิตติดหรูก็ลองมาดูครับ
นี่มีนี่ตัวชิงช้า
ครับชิงช้าเนาะ
งามนะค่ะ มีที่ล้างมือเลยนะ
อืม อ้อมมาก็จะ
แต่กี้เราใจมือกินข้าวเนาะ
ครับ
เรามาล้าง
ล้างมือ
ตรงนี้เปิ้นเปิ้นวาง
ตอนตอนกินนี่
ลุงพูนบอกอ่ะเอาอันนี้ได้ก่อนเอาเก็บไว้ได้ก่อนเอาไว้ดม เวลาหิวข้าวมาก็ดม แต่หาชอบทำอยู่เลยเหรอ
ว้า เดี๋ยวว่ามีค่าเจ็ดมือให้เรา
ครับเช็ดมือให้เรียบร้อยเนาะ ขอบคุณ
เจ้า
เจ้า
เจ้านะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณนักนะค่ะ
ค่ะ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับผม
ขอบคุณนักนะเจ้า
กินไอติมก่อนเอ้า
ได้แล้ว
ครับ
กินไอติมก่อน
เอ่อ ฝนมันตกอะครับแม่
กินไอติมก็
เดี๋ยวรอแดดออก
เดี๋ยวไว้ข้างหน้าแดดออก
<laughs> ฝนมันตกเอาไว้ครั้งหน้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแวะครับแม่
เช้าเขาก็นึกว่าแดดออกเนาะแต่พอสักกำนั่งอยู่สักกำก็ลงแต่ว่าฟ้าเริ่มจะเปิดแล้วนะ
ครับ ฝนมันตก
ฟ้าเริ่มเปิดละ
ครับ
เริ่มเปิดละ
ฟ้าเริ่มเปิดปีจะไปพอเบาปะ
มาเริ่ม มา
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะไปเอวกันต่อเนาะขอบคุณนักนะคะแม่ขอบคุณนักเจ้า
ครับไปแล้วครับขอบคุณแล้วครับแม่ไปแล้วครับไปแล้วครับครับเดี๋ยวผม
หน้ามาแว่เนอะ
เจ้า
จึงมาแวะครับผมครับ ร้านลาบต้นขามครับผม
ไปไปวนออกไปลุงมุด
ประมาณนี้ครับ
วนออกไปข้ามถนนไปแล้ววนวิ่งมาคืน
อ๋อวนวิ่งมาคืนแล้วก็สั่งเต็มรอบเนาะ ไปแล้วครับนี่แหละครับร้านลาบต้นขาม ใครไปมาบัตรก็ลองโทรมาสอบถามเบอร์นี้เลยครับ อ่าประมาณนี้ครับผม บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ครับ นี่ ร้านดูดีเลยครับเนี่ย เปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ ไปไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ปีนี้จะกินอย่างเดียวปีนี้
เปิดแล้วฟ้าเปิดแล
เอ้
ว
อเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ
เดี๋ยวมาใหม่เนาะ
ครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ ร้านลาบต้นขาม แล้วเจอกันครับผมจะไปที่ไหนต่อนั้น เราต้องคอยติดตาม
ไปไหน ไปลุงวนจะไปไหน
แอวสาวครับไปไปละไปละ